เดอะสตาร์มากันเยอะแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
โอ้โห
สี่โพธิ์ดำมาครับนอกจากนั้นแล้วยังมีโตโน่นะฮะก็มานะครับมาตังก็มา
ฮะ ฮะ โอ้โหหั่นกั้งมาหมด
แกงส้มหั่นกั้ง
โอ้โห ป๋าทำถูกแล้วป๋า
ครับ
ป๋าดูสิครับ
ใช่ครับ
กรี๊ดอย่างบ้าคลั่ง
นี่เราเราเห็นป้ายไฟแล้วเราเห็นฮั่นแล้วนะฮะ
ครับผม
แกงส้มอยู่ไหนฮะแกงส้มขอเสียงหน่อยโอ้
นี่ไงเค เอส เค เอส
กั้งอยู่ไหนฮะกั้งกั้ง โอ้กั้งมาแต่สี่
ใครพร้อมจะไปขอเสียงได้อีกรอบหนึ่งมา Yeah. One. Hey baby, let's go. โยมโยมกันซะห้ามขัดขืนและยกมือห้ามทำเหือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาฟ้องว่าเธอน่ะหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัว เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าจะยอมทำตามก็จบไปพวกมองมาเลิกพาไปไหนห้ามเธอขัดขืนฉันคงฉันคงต้องจับเสียทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นไหมจับด้วยดีใจจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่กับขังเธอเอาไว้ขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามประกันคนเขาหากันวุ่นวายคืนให้หลุดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้ายใคร L O V E เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยเธอจะยอมทำตามก็จบไปว่า come on my love พาไปไหนห้ามเธอขัดขืนมาจับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะจับฉันคงฉันคงต้องจับ จับฉันคงฉันคงต้องจับ จับยกมือขึ้นมาให้จับ จับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Let's go. ฉันจะขอเช็ค L O V E เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยเธอจะยอมทำตามก็จบไปว่า come on my love พาไปไหนห้ามเธอขัดขืนมาจับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่เสมอจับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Yeah, come on. Hey baby, let's go.
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่ตัวที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะ ต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมน่ะเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบแล้วก็จากไป ผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปไม่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้แต่ตัววันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง ขอเสียงวัยรุ่นดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา แล้ววันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะ คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา เป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง ขอเสียงกับพี่ฮันหน่อยครับผม
เย่เย่เย่ยกมือมา ยกมือมา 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 ไหนขอดูนางฟ้าหน่อยแล้วขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด comeback ครั้งที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ดเปิดทั้งวันทั้งคืนก็สเวนเจ็ดเอ็ดเจ็บไปเจ็บมายังไม่เข็ดกลับมาอีกทีเพราะภาระยังไม่เสร็จ เห็นเด็กแรปกันทั่วบ้านทั่วเมือง เอส ยู เอ็น comeback ทำให้แรปสั่นสะเทือนสดเหมือนข่าวสดมีรู้จริงไม่บิดเบือน S U N กลับมาเตือนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนสายจากสายต้องเป็นชุดสเก็ตที่นานนานแล้วไม่ได้รับก็เจ็ดปี บอกให้ดีเจว่าวันนี้แหละคืนดี วันนี้คืนดีก็วัน นี่แหละคืนดีใครอยากจะปาร์ตี้ขอเสียงดังๆมา เอาแบบขำๆผมก็แค่เล่นคำนะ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  ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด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 โอเค ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดและเขาไม่เคยหมกเม็ดและเขาไม่เคยพูดเท็จกับใครขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่มีเทมาเซ็กไม่มีการโอนหุ้นในวุ่นวาย ไหนไหนไหนแฟนคลับแกงส้มส่งเสียงมาให้พี่ฮั่นหน่อยแบบ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดและเขาไม่มีคาร์บอมมือบอมคนบอมให้คนต้องตายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่มีเวทีม็อบมีแต่เวทีกอล์ฟแสนสบายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้อง S M S M S ให้แฟนมันจำได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่เล่นแคมฟอกเขามีน้องๆให้คุยได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องหวยบนดินใต้ดินทำยังไงก็ออกทุกรายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ เดี๋ยวต่อไปขอความร่วมมือทุกคนสักนิดหนึ่งนะฮะส่งไมค์ไปทางไหนขอเสียงกลับมาให้คนบนเวทีหน่อย เตรียมตัวให้ดีอัสเซเอโอ ทางซ้ายก่อนเลยทางซ้ายก่อนเลยเตรียมตัวมา เซโฮ เซโฮ เซโฮอีกที ขอเสียงดังๆอีกทีหน่อยมา one two one two three สโนไวท์ที่ว่าแสนสวยพอถึงคราวต้องสวยต้องแกะทั้งเจ็ด รักกอล์ฟชอบกอล์ฟตีกอล์ฟต้องดูกอล์ฟกูรู สุวนันท์น้องนุ่นวรนุชก็ไม่เคยจะหลุดออกไปจากหนังช่อง แข่งรถแข่งเจ็ตสกีได้แชมป์โลกทั้งปีก็ยังต้องใช้ ทางฟาร์มเมืองสวยสดใสเกตุนทำคนไทยก็ต้องใส่ลุงทั้งเจ็ดเซ็กซี่สุดเซ็กซี่จะตาย H U N T I ก็ยังต้องมีเลขจะขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ไหนใครชอบเจ็ดขอเสียงดังๆอีกทีนึงบ้างใครชอบเจ็ดนะ ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดโอเค เพลงนี้ถ้าเสียงเบาพวกพี่เต้นเบาตามเสียงนะฮะ อยากดูเต้นแรงๆต้องขอเสียงดังๆให้กับพวกเราด้วย คนมีตั้งเยอะเสียงมีแค่นี้ยังไงจ๊ะสุภาพสตรีทั้งหลาย
น้อยไปอ่ะจริงๆอ่ะ เรามา sound check เบาๆกันดีกว่างั้น
ไม่ต้องสาวแล้วไปสาวกันในเพลงเลยดีกว่า music จัดมาถ้าอยากเห็นเต้นแรงๆส่งเสียงดังๆขึ้นมาให้คนบนเวทีแล้วกันนะจ๊ะสาวๆ
ครับผม
ขอดูมือวัยรุ่นหน่อยแล้ว วัยรุ่นมีเยอะยกมือขึ้นมาครับข้างหลังว่าไงเอ้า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 
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าบทเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาละฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้ว
เพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอ
ว่ายังไงบอกมาคือ อยากได้กี่ครั้ง ฉันต้องบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันก็ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night
ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะ
เพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ก็ยังไม่รู้
เอาเสียงอยู่ไทยส่งมา
แต่จะถามเธอ บอกมาคืนนี้ ฉันจะบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
สุดท้ายแล้วนะครับของพวกเราวันนี้นะครับ ขอดูมือ
วัยรุ่นสวยๆหน่อยได้ไหมครับผม ข้างหน้าวัยรุ่นแน่นอนครับยกมือได้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ คืนนี้มาว่า มือก็จะสูงมาก มือมาข้างหลังว่าไงครับผม กี่ครั้งโอ้โหมือคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งที่ฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งบอกว่า คืนนี้ อยากได้กี่ครั้งอะฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ขอบคุณครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณครับ
อ้าวมาเชิญครับป๋าครับอยู่กับเราก่อนขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งครับฮั่นแกงส้มและกั้ง
ครับผม สวัสดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดี
ครับป๋ามา
ครับ
มันป้ายไฟขนาดเท่าตัวจริงเลยนะฮะด้านหลังนั้น
ครับผม เมื่อกี้ไปซ่อนที่ไหนมาป้ายนี้
ใช่ครับ
โอ้นะฮะกรี๊ดจนไม่เกรงใจผมกับป๋าเลยเหรอยืนตั้งนานเสียงกรี๊ดไปไหนโทษนะฮะเมื่อกี้เอวหรือเครื่องเจาะถนนครับมันปั๊บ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 ขออีกสักรอบได้ไหมมันมันอยากดูข้างหน้า
โอ้โห คือจริงๆถ้าเรื่องเอวเนี่ยยกให้พี่ผมเลยนะ
พี่ฮั่นพี่ฮั่น
เรื่องเอวพี่ผมไม่เคยแพ้ใคร
ไหน ไหนโชว์ให้ดูหน่อยที่
โชว์หน่อยครับ
ที่จะไปโชว์ที่เพชรบุรี
อันนี้อันนี้น้ำจิ้มแล้วกันนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
น้ำจิ้มครับเป็นไงฮะ
เอาเอาแบบเน้นๆ
เน้นๆขอขอจังหวะแบบจะจะแน่นแน่น
ขอ beatbox ให้พี่สักนิดหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
คือ
ครับ
คือผมเกรงว่าคนข้างหน้าจะตาแตกนะฮะ
ครับผม
แน่นขนาดนี้นะฮะ
ไม่ได้ใครแตกหรอกตาสิงโตจะแตกแล้วครับตอนนี้รับไปเต็มๆเลยฮะตอนนี้
อ๋อ
พี่เขาคงไม่อยากดูผมหรอกฮะผมว่าพี่เขาอยากดูแดนเซอร์ซะมากกว่านะนะ
อืมไม่เอาสิไม่เอาไม่คุยอย่างนี้ถามหน่อยดีกว่าเราเนี่ยเป็นปีแรกใช่ไหมป๋าแก๊งนี้
นี่เป็นครั้งแรกของทั้งสามคน
ใช่
ครับ
ที่
ครับผม
ผม
Big Mountain Music Festival เลย
ครับผม เคยได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างอะไรกับงาน Big Mountain มาบ้างอ่ะโอ้ครับผมเคยได้ยินอะไรเรื่องอะไรเกี่ยวกับวงไม้ในงานนี้บ้างหรือเปล่าครับผม
โอ้ยเยอะแยะมากมาย
ว่าวงไม้เนี่ย
ไม่มีอะไรก็วงเขาสนุกไงคนดูชอบมามันน่ะ
คือ
ได้ยินได้ยินไม่พอครับเดี๋ยวว่าปีนี้ไปดูเลย
อ่
พี่
แน่นอน
า
พี่พี่
นะ
บอกใบ้ให้นิดนึงครับ
ครับ
เรื่องที่เกี่ยวกับวงไม้เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบนเวทีฮะส่วนใหญ่จะเป็นหลังเวทีฮะ
ป๋าป๋าป๋า
อ๋อ ครับผม
ป๋าไม่เอาเลยฮะตอนนี้สื่อเขาถ่ายอยู่ป๋าครับผม
อ๋อโอเคครับหมายถึงเขาไปเป็นคนดูแล้วเขาสนุกมาก
อ๋อโอเคโอเคนะแม่เราก็เพิ่งเคลียร์งานเก่าไปด้วยเป้นะไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับผมอ้าวปีนี้เราจะได้โชว์กันแล้ว
ครับ
ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากป๋าว่าจะได้โชว์เวที Big Mountain เป็นไงบ้างเอาก้างเป็นไงบ้าง
ก้างก่อนนะฮะ
ครับ
คือตื่นเต้นมาก
ครับ
อย่างว่าเราได้ยินมาบ่อยตั้งแต่
เดี๋ยวแค่พูดก็กรี๊ดแล้วเหรอ โอ้โห
ขอบคุณครับไม่จริงๆวันนี้เรามาเป็นทัพไงฮะเรามีทั้งพี่ฮั่นพี่แกงแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนน่ารักมาก
ครับ ครับครับ
ครับผมก็จริงๆต้องบอกเลยพอได้ยินเนี่ยคือเรารู้สึกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเราได้ยินมาเยอะไงครับเราอยู่มาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้โหเป็นที่เราใฝ่ฝัน
ครับ อ่าใช่ใช่ เออ
ไม่ใช่ว่าแค่ไปดูแต่ว่าอันนี้ได้ขึ้นมาเลย
ครับ
ดีใจมากๆครับก็คิดว่าจัดเต็มแน่นอนครับ
อ้าว ถือว่าเป็นเกียรติมาก ๆ ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมแกงส้มเราเป็นไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่า
ครับผมทำไม
ต้องบอกว่า
กูพูดไม่มีใครกรี๊ดงี้มั้งวะ ครับ อ่า เต็มที่เอาให้พอ อ่ะ แกงส้มจัดไป
คือ ต้องต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเราผมไม่เคยขึ้นขึ้นเวทีนี้มาก่อน
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นมันเป็นเวทีที่เป็นตำนานของเมืองไทยจริงๆ
ครับผม
แล้วก็
เอาในเรื่องจริง
ใช่ใครใครที่ไปก็บอกว่าสนุก
ครับ
ใครที่ได้ไปขึ้นไปไปไปแสดงก็บอกว่าสนุก
ใช่
ครั้งนี้พวกเราเต็มที่แน่นอนคือ
ครับผม
พอรู้ว่าเออจะได้โชว์ปุ๊บเนี่ยคิดโชว์เลย
โอ้โห
ใช่คิดโชว์เลยต้องเตรียมตัวใช่ครับผม
มันต้องเตรียมตัวนะ เพราะมันงานใหญ่จริงอ่ะเออโธ่
ถูกต้องก็บอกว่าเราจะไปสนุกด้วยกันที่นู่นเดี๋ยวเจอกันครับ
สนุกแน่นอน เพราะเมื่อกี้ดูเนี่ยเอวเราก็ไม่ได้แพ้ฮั่นเท่าไหร่นะแกงส้ม
ครับผม
ครับผมอ้าวส่วนฮั่นนั้นเป็นไงบ้างครับอ๋อโทษโทษ
ผมเมื่อกี้มองมองตามไปนิดนึงผมอยู่นี่ครับ
ตานี่ครับไม่โฟกัสตาแล้วตอนนี้ อ่ะแกฮั่นฮั่นฮั่น
ครับผม ก็น้องๆพูดไปแล้วนะฮะว่าความสนุกก็
ครับ
confirm อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เอ่อผู้ขอพูดถึงเรื่องโชว์ของพวกเราแล้วกันนะครับก็ที่จะจัดไปให้ทุกคนได้ดูกันก็เต็มที่อย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นโชว์ที่ต้องบอกว่าพิเศษไม่เคยไม่เคยไปโชว์ที่ไหนมาก่อนนะฮะแต่ว่าจัดให้งานนี้เต็มที่แน่นอนอยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยกันนะฮะใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับผมก็รีบซะนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่แค่พวกเรานะฮะ
ครับ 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 แน่นอนแน่นอน ครับ ครับ
ถ้าอยากรู้เรื่องหลังเวทีนี่มีพี่ไมค์อีกนะครับผมพี่เป้วงไมค์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเอะอะก็มาลงตรงนี้
ไปปรึกษาได้
เขาก็ออกจะเรียบร้อยอยู่ในงานเนี่ย
ครับ
โชว์เสร็จปุ๊บก็กลับห้องแล้ว
กับ
อ้าว
เขาไม่เห็นไปไหนเลย
กับคนเดียวเหรอครับ
คนอื่นคือมันมีคนที่แต่งตัวเหมือนเป้เยอะ
กับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่เป้
อ๋อครับผม
ผมผมก็ทรงโหล
อ่า คล้ายๆคล้ายๆเฉยๆป๋าครับป๋าเห็นการโชว์แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มป๋ารู้สึกไงบ้างพอใจไหมป๋า
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับว่าเวทีวัวปีนี้เนี่ยนะฮะก็คงจะดึงดูดสาวๆมาอีกเยอะ
ครับ อ้าวโธ
อีกแล้วนะครับ
่เอาแค่ตรงนี้เนี่ยไปแน่ๆแล้วเพื่อนของเพื่อนของคนในนี้อีกอีกเป็นร้อยเป็นพันป๋า
ครับ นั่นน่ะสิครับ ทำให้ผมมั่นใจว่าวงมาจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวเวทีวัวนานเลยครับ จะไม่ไปไหนเลยครับ
<laughs> ก็ไม่พ้นวงนี้จริงๆโพลีแคทก็เดินทั่วเหมือนกันนะครับ แต่เราไม่อยากพูดถึงนะครับ
เอาพอลิแคทมาแล้วนะฮะ
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้ฝากกันเลยดีกว่าเชิญชวนแฟนๆหน่อยวันนี้มากันเยอะนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ เชิญชวนไปเจอกัน
ครับผมก็วันที่ สิบเก้า กับวันที่ ยี่สิบ นะครับผมใครที่อยากจะไปสนุกกับพวกเรานะครับรับรองว่าพวกเราก็ถือเป็นแก๊งเดอะสตาร์นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนไปเชียร์กันเยอะๆไปสนุกกันเยอะๆนะครับผมเอ่อผลของพวกเราเนี่ยคือวันที่
ครับ ครับผม
ยี่สิบ นะครับผม
ยี่สิบครับผม
เวทีวัวนะครับผม
จริงๆเรามีเพื่อนมาด้วยใช่ไหมไม่ได้มาแค่นี้แก๊งเดอะสตาร์ยังมากันอีก
ฮะครับผม ใช่มาอีกนะครับผม
อ่า
เมื่อกี้ได้รับว่ามี
มีโตโน่มาตัง
สี่โพธิ์ดำด้วย
ครับผม
สีโพธิ์
ใช่
สีโพธิ์ดำ
ดำ
สี่โพธิ์ดำครับผมยังไงฝากด้วยกันไม่มีบัตรก็รีบหาซะนะจ๊ะแล้วเจอกันครับผม
อย่างเงี้ย ซื้อในงานนี้ได้เลยถูกมากครับผมกั้งเชิญเลยครับ
ครับผมแน่นอนฮะอย่างที่บอกว่าโชว์เนี่ยมันแล้วแน่นอนแต่ว่าจริงๆ
ดูข้างๆดูข้างหล่อจริงอ่ะมันแบบมันใส่ไปหมดเลย
ถ้าไงผมหันข้างตลอดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าก็หล่อหน้าก็หล่อหน้าก็หล่อ
ใช่ครับก็คือโชว์เนี่ยเต็มที่แน่นอนแต่ที่สำคัญมากกว่าเราอยากให้ทุกคนไปแล้วมีความสุขร่วมกันครับผมเรามีความสุขแน่นอนแล้วก็อยากเห็นทุกคนที่นั่นสนุกเหมือนกัน
ครับ อ่านี่จริง ครับ ครับผม
เพราะเราจะรู้สึกว่าเราสนุกมากๆนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยฮะวันที่ ยี่สิบ พวกเรานะครับผมครับผม
ครับผมอ่ะ พี่ฮั่นเลยครับ ปิดท้าย
ครับครับผมงานดีๆแบบนี้นะครับโหผมเชื่อว่ามีหลายๆคนอดใจรอมานานมากๆนะครับผมตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วนะก็ใครยังไม่มีบัตรรีบซื้อนะครับแล้วไปเจอกันพวกผมเนี่ยจริงๆคิวมีไปแบบ
ครับ ครับ
sound check กันสักจริงๆก็ค่อนข้างสายหน่อยแต่ว่าอยากไปเจอทุกๆคนนะยังไงไปตั้งแต่เช้าเลยแล้วกันครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่งานครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ครับผมและนี่ก็คือตัวแทนจาก The Star ขอบคุณครับ ไปเจอแน่นอน สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ผมบอกอีกทีนะฮะ เขาจะไปเจอกันนะครับในเวทีวัว ตอนโชว์ก็คือ ห้าโมงครึ่งนะป๋านะในวันที่
ครับ
ยี่สิบ ธันวาคมนะฮะก็คือวันที่ สอง นั่นเอง
อยากจะบอกว่าน้องๆสาวๆอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
ครับ
ที่เห็นเอ่อแกงส้ม